สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเป็นทางการค่ะ Happy New Year ทุกท่านนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งโชคลาภ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา และสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ และขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดสุดพิเศษ จากทางศูนย์บริการ อีซูซุคิงยนต์เช่นเคยค่ะ วันนี้พวกเรามาพร้อมกับบรรยากาศสุดพิเศษ เพราะพวกเราจะมาแจกทองต้อนรับปีใหม่กันค่ะ เย้ ใครที่แวะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดหัวใจและคอมเมนต์คำว่าปีใหม่ทองกันเข้ามาเยอะๆนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ไลฟ์สดนี้ออกไปให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมลุ้นรางวัลไปด้วยกันค่ะ ซึ่งภารกิจของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็คือการจับรางวัลใหญ่ของกิจกรรมเคลียร์ค้างซ่อมลุ้นทองทันที ซึ่งเป็นการจับรางวัลในรอบเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับลูกค้าที่นำรถเข้าศูนย์บริการในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และเคลียร์งานค้างซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชื่อของท่านอยู่ในกล่องใบนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งในปีนี้ทองคำอาจจะเป็นของรางวัลชิ้นแรกของคุณก็ได้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปลุ้นทอง ขอแวะอัปเดตสิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้า Isuzu ผ่านแอปพลิเคชัน My Isuzu Isuzu My Member เวอร์ชันใหม่ กดสะสมคะแนนเพื่อเลื่อนสถานะ และรับสิทธิส่วนลดสำหรับอะไหล่น้ำมันเครื่อง และส่วนลดสำหรับการเข้าศูนย์บริการ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ หากคุณลูกค้าอยู่ในสถานะไดมอนด์ยิ่งคุ้ม อย่าลืมเข้าไปเช็คสิทธิ์กันนะคะ แล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยค่ะ กล่องใบนี้ค่ะ คือกล่องแห่งโชคลาภ คือผู้ที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของทองคำแท้ เคลียร์ค้างซ่อมลุ้นทองทันที ตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ใครที่รู้ตัวว่ามีรายชื่ออยู่ในกล่องใบนี้ ก็คือมีสิทธิ์ลุ้นรับไปเต็มๆเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังไปพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ผู้โชคดีได้แก่ ได้แก่คุณ คุณถาวร ท่านเจ้าของรถทะเบียน ผอพึ่งทอทหาร แปดแปดเจ็ดสาม นครราชสีมาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้รับของขวัญปีใหม่สุดปังจากทางศูนย์บริการ อีซูซุคิงยนต์ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการติดต่อคุณลูกค้ากลับอย่างเป็นทางการนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนปีใหม่แบบนี้คิงยนต์จัดให้แจกทองกันยาวๆจนถึงสิ้นปีเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีรายการค้างซ่อมนำรถกลับเข้ามาเคลียร์รายการค้างซ่อม เพียงเท่านี้ลูกค้าก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำไปเลยค่ะ และขอฝากกิจกรรมดีๆสำหรับลูกค้าที่นำรถเข้ารับบริการที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์ร่วมสนุกกับกิจกรรมรีวิวความประทับใจศูนย์บริการเพียงลูกค้าโพสต์ข้อความรูปภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นพร้อมติดแฮชแท็กศูนย์อีซูซุวางใจได้คิงยนต์วางใจได้เสมอและเช็คอินที่ศูนย์บริการพร้อมแท็กไปที่เพจ All New Isuzu D-Max ลูกค้าก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับส่วนลดสำหรับการเข้ารับบริการมูลค่าสูงสุดถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและบัตรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าร้อย บาทค่ะร่วมสนุกกิจกรรมนี้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้และไว้วางใจศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์ให้ดูแลรถคู่ใจของท่านมาโดยตลอดคิงยนต์จัดให้คิงยนต์วางใจได้เสมอสวัสดีปีใหม่ค่ะ